อ่ะ
ห้าสี่สามไปนะอ่ะพี่ปาค่ะเพิ่ง
ปล่อยเพลงใหม่ล่าสุดเป็นไงบ้างเพลง
ปล่อยเพลงใหม่
กระแสดีม
ใช่
นี้
ากยังไง
ชื่อชื่อเพลงอะไรนะขออีกรอบ
ชื่อเพลงว่า Farewell ครับผมหรืออีกเรียกภาษาไทยว่าเพื่อนที่ไม่ดีครับ
อ่า อ่า
อ่า
เป็นยังไงคะเพลงนี้
มันเป็นความสัมพันธ์แบบที่แอบชอบเพื่อน แล้วก็ไม่กล้าบอกเพื่อนได้เก็บไว้ในใจใช่ครับผม
อันนี้แต่งมาจากส่วนตัวเลยไหมคะ
มาจากมาจากเรื่องราวชีวิตของเราด้วยส่วนหนึ่งครับอื
เป็นไงบ้างคะตอนนี้ผลตอบรับของเพลงเป็นไงบ้าง
ม ผลตอบผลตอบรับถือว่าเกินคาดมากครับทีแรกทีแรกเราเรา เราก็สุ่มทำมาเหมือนกันว่าเออมันจะถูกใจพี่ไหมหรือว่า หรือว่ามันจะโอเคหรือเปล่าพอองค์ประกอบรวมไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี หรือว่าเป็นเนื้อเพลงส่วนทุกๆ part มันมันดูลงตัวมากๆก็เลยพอใจมากๆ
แล้วแล้วคุณเพื่อนเราเขามีช่วยอะไรบ้างไหมคะ
ปั่นยอดวิวให้ไหม
เออ
เขาบอกว่าเขาช่วยปั่นตลอดนะครับเออเขาบอกว่าเขานอนฟังเพลงนี้ตลอดใช่เอ
อ่า อ่าอ่าแล้วเขาแล้วเขาช่วยแบบออกไอเดียไหมแบบเอ้ยแอบชอบเพื่อนต้องแต่ง
อ
เออ
อย่างนี้นะแต่งอย่างนี้นะ
เออแต่แต่ในส่วนของการแต่งเพลงเราแค่จะไปบอก story ของเอ่อมีพี่มีนแล้วก็พี่นาวพี่นาววงมือเป็นเป็นคนทำผลงานเพลงนี้ขึ้นมาใช่เราแค่แค่บอก reference ว่าอ่า story มันเป็นแบบนี้ครับพี่ใช่
ขอร้องเพลงเราได้ยัง
หืม
คุณนุ๊กขอร้องเพลงเราได้ยัง
ร้องได้แล้วครับผิดผิดถูกถูกนิดนึง
พี่พี่ถูกๆด้วย
ใช่
แต่ว่าก็แสนแตกของเราพี่ปาย
แสนแตกแล้วใช่
เป็นไงบ้างกับแสนแรกของเพลงเรา
ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่ช่วยกันรับชมรับฟังแล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบผลงานเพลงนี้ด้วยครับ
อ่ะ ลิขสิทธิ์อ่ะ
ลิขสิทธิ์
ปีนี้ก็ค่อนข้าง ปล่อยเพลงมาอย่างต่อเนื่อง อันนี้มันเป็น
ใช่
plan ของปายที่รู้สึกว่าอยากจะปล่อยผลงานให้แฟนๆได้ติดตามตลอดใช่ไหม
ก็มันเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์เพราะว่าเราจะมีอีกสามเพลงเพราะว่าจะให้หนึ่งครบหนึ่งอัลบั้ม
อ่า
อ่าเพื่อที่เราจะทำเป็นอัลบั้มออกมาใช่
จะเป็นแบบแนวไหนอะไรยังไงยังไงบ้างคะสามเพลง
เอ่อ สามเพลงมีแบบแนวคร่าวๆเพลงเพลงต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับการแข่งรถ
อืมความชอบของเราเลย
อ่าใช่ครับ ใช่แล้วก็ ตบท้ายด้วยเป็นเพลงที่อยากมอบให้กับแฟนคลับครับ
เหมือนเราก็มั่นใจมากขึ้นกับการที่ปล่อยผลงานเพลง feedback ดีก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันก็เป็นผลงานที่ปายตั้งใจ
ใช่ตั้งใจมั่นใจครับ
แฟนๆก็ชมว่าเสียงเพราะขึ้นร้องเพลงเก่งขึ้นแล้ว
เออก็
เป็นไงบ้าง
พยายามแบบเต็มที่ครับอยู่ในห้องอัดห้องอัดเกือบประมาณสามชั่วโมงได้
อันนี้เวลาปกติใช่ไหม
ใช่ เวลาปกติถ้าปกติมันต้องห้าชั่วโมงอย่างต่ำครับ
เออแสดงว่าก็เร็วขึ้น
ได้
อ่ะล่าสุดวันเกิดคุณนุ๊ก
วันเกิดคุณนุ๊กอาทิตย์หน้า
อ่า
เราไปไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะ เราเตรียมแล้วยัง
ก็ ขออุบอุบไว้สักนิดนึงครับเพราะว่าน่าจะได้เล่นเป็นวง วงปิดวงหลักเลยครับวงที่
อันนี้คืออุบแล้วนะ
อุบอุบไว้นิดหน่อยครับแต่ก็คือ วงคุณนุกน่ะเล่นเปิด วงปลายเนี่ยเล่นปิด
อ่า
วงปิดนี่คือวงตัวเป้งตัวใหญ่เออ
อ่าคือคือเราตัวใหญ่กว่าเขาเหรอ
ไม่ไม่มันเป็นความเอ่อ
หมายถึงเราเราแบบ popular กว่าเขา
popular ใช่ so hot มากครับอืม
อ่า
วันเกิดนุกก็คือได้เจอปายแน่นอน
ได้เจอแน่นอนครับผม
แล้วเราเตรียมของขวัญอะไรยังไงเซอร์ไพรส์หรือยังคะ
ต้องรอต้องรอลุ้นกันครับ
แต่เตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะ
เตรียมไปแล้วครับ
เป็นของที่เขาชอบแน่นอน
ของที่เราชอบด้วยครับ
อ่ายังไงเอ่ย
จะได้ผัดกันใช้
อ่า
ฮะ
ฮะไม่รู้
พอพอเป็นเพื่อนกันมานานอย่างเงี้ยพี่ปายเวลาเลือกของขวัญให้กันอย่างเงี้ยยากไหม
ยากมาก ส่วนหนึ่งก็คือจะพูดอยู่เสมอว่านุกเขามีแบบครบเกือบทุกอย่างแล้ว แต่มันจะมีบางอย่างที่ เออ มันก็มีอีกชิ้นก็ได้ หรือว่าในเรื่องในวันสำคัญมันก็เวลามองเห็นของชิ้นนั้นก็จะได้คิดถึงว่าเออนี่ของขวัญวันเกิดที่เราให้
อันนี้เราแบบตะล่อมถามเขาไหมว่าเขาอยากได้อะไรหรือเราแบบว่าสังเกตอยู่ตลอด
ก็คือจากที่เราจับสังเกตมาตลอดก็คือเขาเปลี่ยนเปลี่ยนตัวชอบอยู่ตลอดเลย ชอบมอลลี่ชอบพระชอบอะไรเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยครับ เออ
แล้วเอาแล้วเราใจเขายังไงทีเนี้ย
ก็เลือกแบบที่เราชอบดีกว่าครับ
อ๋อ
อ่าเจ้าของวันเกิดชอบไหมไม่รู้แต่ว่าเราชอบเหรอ
ใช่
ขออนุญาตถามอีกนิดนึงตอนนี้เห็นพี่นุ๊กเขาบอกว่าจะทำร่างทองตอนนี้ทำไปถึงไหนแล้ว
ร่างทอง
อืม
ออกกำลังกาย
ฟิตหุ่นฟิต
ฟิตหุ่น
อ๋อพี่ทูลก็ตอบแบบตรงๆเลยนะครับ เขาหยุดเล่นมาสักพักแล้วครับ เออพอถามเพราะว่าได้นั่งกินข้าวด้วยกันก็ถามว่าเอ้ายังออกกำลังกายอยู่ไหมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกแล้วเพื่อนตั้งแต่กลับจากเกาหลี
อ่า
เออเขาก็เลิกออกกำลังกายแล้ว
ก็คือจะไม่ได้เห็นร่างทอง
ต้องรอลุ้นดูครับ อาจจะแปลงร่างมาก็ได้อืม
หรือเป็นร่างทองแล้วเขาเลยหยุดออก
อ๋ออาจจะใช่นะ
อาจจะเป็นไปได้
อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำท่วมเป็นไงบ้างเราไปลงพื้นที่มา
น้ำท่วมก็ได้ไปลงพื้นที่มาล่าสุดที่ที่เราไปหนองคายมา แต่ตอนนี้น้ำน่าจะลดหมดแล้วครับผมก็
ใช่
นึกว่า
ดีใจที่ได้เป็นอีกส่วนหนึ่งในการที่ช่วยเหลือน้ำท่วม มีอะไรมีเวลาว่างเราจะไปช่วยแบบนี้ เพราะว่าเราเห็นคนเวลาประสบอุทกภัยอ่ะมันมันไม่ได้ตั้งตัวจริง ๆ แล้วก็มันต้องการกำลังใจบางทีไปอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะ แต่แค่ได้ไปว่าส่งความสุขเราก็ยังอยู่เคียงข้างทุกคนเสมอครับ
ลงไปเห็นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะแบบชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เห็นชาวบ้านแบบบางคนอ่ะเขาเศร้านะพี่ แต่เขาต้องยิ้มด้วย เออ แบบบางคนท่วมน้ำท่วมไปครึ่งหลัง บางคนบ้านแทบอยู่ไม่ได้เลย ตอนที่ไปเชียงรายรอบรอบที่แล้ว ในในบ้านก็อยู่ไม่ได้ต้องอพยพออกมาอยู่ข้างนอก อืมมันก็เลยแบบ อืมไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยช่วยกันใหม่
แล้วเราให้กำลังใจเขายังไงบ้างเวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากเราจะไม่ไม่ไม่พูดถึง ไม่ไม่พูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น หรือว่าน้ำท่วมบ้านสูงแค่ไหนยังไง เราก็ส่งกำลังใจให้เขาเราก็มอบรอยยิ้มให้เขาว่าเราเคียงข้างเสมอครับ
อา ปายขอถามอีกประเด็นหนึ่งนะมันมีแบบเพจดังออกมาเนาะแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าศิลปินโดนปลดพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับแฟนคลับ
อืม
แล้วทีเนี้ยตัวเองก็เป็นแบบมีแฟนคลับฐานแฟนคลับแน่นมากๆคิด
อืม
แล้วก็เพิ่งได้พรีเซนเตอร์อะไรอย่างงี้
เห็นยังไงบ้างอืม
อ่า
หลายๆคนเขาก็มุ่งมุ่งเป้ามาที่ปา
รู้ว่ามาที่ปายใช่ไหมแต่ก็ในโดยรวมของปายแล้วก็กับกับพี่ๆที่เป็นแบรนด์หรือว่าเป็นเป็นผู้จ้างเราเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็คือเราก็อยู่กันแบบครอบครัวแบบปกติไม่มีอะไรครับ
อืม
เราก็เลยว่า เออมันเรายังมีหยอกหยอกพี่เขาอยู่เลยว่าอ้าวมันใช่เหรอพี่ มันไม่ใช่เรามันจะไปใช่เราได้ยังไง เราก็ยังไปเที่ยวด้วยกันอยู่เลยใช่ครับ
จริงๆแล้วความสัมพันธ์กับพี่เขาเป็นยังไงบ้าง
ก็โดยรวมโอเคครับ แล้วก็ แล้วก็ ตอนนี้เราหลงรักลาบูกี้มากไงแล้วเออเออมันมันมันความน่ารักเฉยๆครับ
เพราะตอนนี้ก็เห็นว่าอุ้มน้องตลอดเลย
ใช่ติดหนึบเลยกำลังน่ารักกำลังพูดไปได้กำลัง กำลังอยู่ในแบบ เออหน้าคันแคบอะครับ
แล้วอย่างนี้เรากังวลไหมพอมันมีข่าวว่าบางทีแฟนคลับอาจจะแบบอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้พี่ๆเขารู้สึกไม่สบายใจอะไร
เราจะบอกแฟนคลับอยู่เสมอว่า โอ้โห เราผ่านมามรสุมเยอะแยะมากมายแล้ว กับเรื่องแค่แบบแบบนี้ไม่เป็นไร ให้เรารักกันมาก ๆ ก็ก็โอเค แล้วก็เป็นรอยยิ้มให้กันก็พอแล้ว คนอื่นข้างนอกจะมองยังไง เราเราไม่รู้แต่ จุดยืนของเราหรือสิ่งที่เราเป็นอยู่มันมันโอเคมากๆแล้ว เรารักกัน คนอื่นไม่รักเราไม่เป็นไรครับ
แสดงว่าเรามีโอกาสได้คุยเรื่องนี้กับพี่ๆแฟนคลับไหม
ก็มี
พอมันมีข่าวออกมาอะไรอย่างเงี้ย
มีบ้างครับ
ตอนได้ได้ยินข่าวแบบเราแอบเครียดไหมคะแบบเออยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มี
อืมตามจริงได้อ่านข่าวเราก็ตกใจนะ แล้วเราก็เราก็นอยด้วย ก็คือ เรารักแฟนคลับอ่าไอ้ไอ้พูดแบบ แบบตรงๆออกจากใจว่า เออไม่อยากให้ใครมาว่าเรา เราอยู่ตรงนี้ด้วย ด้วยมุมเล็ก ๆ ของเราแล้วอ่ะอืม ไม่อยากให้แสงไฟส่องมา มาทำร้าย <coughs> ทำร้ายเขาครับ
พี่ปายแล้วทีนี้เราแบบมีวิธีการเลือกรับงานยังไงเพราะว่าอย่างตอนนี้มันมีประมาณว่าแบบเอ้ยมันมีข่าวเรื่องระหว่างคนในวงการเนาะเราเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบดาวรุ่งมากเดี๋ยวเปิดตัวพรีเซนเตอร์เดี๋ยวเปิดตัวพรีเซนเตอร์
ลุงลุงเลย เออ
เออเราเราเลือกรับงานยังไงบ้าง
ก็ สามารถ จะเป็นในฝ่ายของผู้จัดการแล้วก็ในบริษัทเป็นเป็นเป็นคนคัดเข้ามา ใช่ว่าอ่าแบรนด์ตัวนี้ดีนะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันโอเคกับเราด้วย ใช่ครับ
อืมอืมแล้วตัวเราแบบมีแบบเลือกเองด้วยไหมว่าแบบ
อืม
สกรีนยังไงสกรีนยังไง
เออสกรีนยังไงตัวเราอ่ะ
อืม เลือกเองมันก็มีแค่การแข่งขันรถที่เราชอบแค่นั้นใช่ครับเออแล้วก็มีแบรนด์พรีเซนเตอร์ว่าเออก็ Sleeping Mask Sosis ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าแคนดี้บิงก็ดีใช่ครับ
อย่างการรับงานรีวิวของเราแต่แต่ละครั้งอะ เรามีแบบว่าการอ่านการมีสคริปต์หรืออะไรใดๆ
เออ
มีแบบนี้ไหม
มันต้องมันต้องสกรีนแล้วก็ต้องลองใช้ก่อนอยู่แล้วครับ มันเป็นมันเป็นธรรมดา เพราะว่า เราเรานำมาใช้เองเราจะได้รู้ว่ามันมันดีหรือไม่ดี ดีจริงก็ถึงบอกต่อ
อ่า
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวช่างภาพเก็บภาพก่อนเลย